สวัสดีครับ
ค่ะพี่นิพนธ์เชิญค่ะ
มันตัดตอนมาจากตรงไหน
ขออภัยนะคะ ค่ะท่านนักลงทุนทุกท่านขออภัยนะคะพอดีอินเทอร์เน็ตมันมีปัญหานิดนึงหมวยเลยทำการไลฟ์ใหม่นะคะอ่ะมาคุยกันต่อเมื่อกี้พี่นิพนธ์พูดถึง
โอเค
หุ้นกลุ่มพลังงานแล้วก็หุ้นรายตัวที่ขึ้นนะคะเดี๋ยวท่านนักลงทุนที่รับชมใหม่นะคะในคลิปใหม่นี้นะคะขอความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้หมวยหน่อยนะคะ
ใช่ใช่
กด
เราไม่ทราบว่าเสียงมันขาดหายไปช่วงไหนนะ
อ่า
ผมไปย้อนสรุปข้างต้นให้นิดหนึ่งนะครับว่า
ค่ะ
เงินขนาดนี้มันไหลไปนะฮะแต่มันจะไหลไปใน มันจะไหลไปในหุ้นนะครับ ในทองคำนะฮะ ในน้ำมันเนี่ยในตราสารเลยที่เป็นตราสารเก็งกำไรนะฮะมันจะไหลไปที่นั่นนะครับ เพราะเงินมันพิมพ์ออกมาแล้วเนี่ยแต่มันไม่สามารถเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจได้นะฮะไอ้นี่เงินพวกนี้ก็เรียกว่า QE นะครับเราก็บอกว่าไอ้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยมันวิเคราะห์ไม่ยากหรอกนะฮะมันก็แค่ดูว่าดาวโจนส์ขึ้นไหมฟิวเจอร์ดาวโจนส์ขึ้นไหมน้ำมันขึ้นไหมซึ่งวันเนี้ยดาวโจนส์ขึ้น น้ำมันขึ้นฟิวเจอร์ดาวโจนส์ขึ้นเพราะนั้นมันไม่มีเหตุไงที่ว่าเซ็ตมันจะลงนะแต่เราจะเห็นว่าดาวโจนส์กำลังจะทำ high ของเราที่เทียบกับ 1,454 นะตอนนี้เลย 1,454 เราไปแล้วหมายถึงว่าตอนเกิดโควิดแล้วขึ้นมาพร้อมๆกัน แต่ตลาดหุ้นเราเนี่ยมันยังอยู่แถวนี้เองมันไปไม่ได้ ในสิ่งที่ผมพูดต่อก็คือว่ามันก็เป็นเรื่องที่ถูกแล้วนะฮะเพราะต่างชาติเนี่ย เขาก็คือขายหุ้นขนาดใหญ่ของเราอยู่ตลอดทำให้หุ้นขนาดใหญ่ของเราขึ้นไม่ได้นะทำไมขึ้นไม่ได้ก็ว่าพื้นฐานเนี่ย เขามีหุ้นที่ดีกว่าแล้วก็หุ้นขนาดใหญ่บ้านเราอ่ะมันก็คือมันราคาแพงอย่างเทียบเราก็พูดถึง AOT นะว่า AOT มันจะขึ้นได้ยังไงคุณจะปรับประมาณการอะไรยังไงก็แล้วแต่แต่ AOT มันเป็นเรื่องที่เราไม่สามารถคาดการณ์อะไรได้ทั้งรายได้จาก King Power นะและรายได้จากการบินนะครับเพราะเนื่องจากโควิดเราไม่ทราบว่านะครับ เราจะปล่อยให้ต่างชาติเข้ามาเที่ยวในบ้านเราได้ยังไงนะฮะ เพราะว่าถ้าปล่อยเข้ามาคนไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีภูมิต้านทานโควิดน้อยที่สุดอย่างน้อยมันก็ต้องรอให้มีจริงๆนะครับให้มีวัคซีนจริงๆแล้ววัคซีนมาแล้วก็ไม่ได้หมายถึงว่าจบนะฮะถ้าจะคิดต่อก็คือว่ามันอาจจะมีวัคซีนมันอาจจะมีไอ้โควิดตัวใหม่ที่เป็นกลายพันธุ์ซึ่งก็ต้องการวัคซีนที่อัปเดตมาฉีดอีกแล้วเมื่อไหร่มันจะจบนะฮะถ้าคนไทยยังกลัวอยู่แบบนี้เพราะเราเลือกที่จะไม่ให้ติดใช่ไหมครับเราเชื่อว่าแต่ปรากฏว่าโลกเขาติดไปจนจะ20 ล้านคนแล้วนะฮะเขาไปเนี่ยเขาติดไปเขามีภูมิต้านทานนะ เขามีภูมิต้านทานเขาไม่รู้เขาจะตายไปเท่าไหร่ไม่รู้แต่เขามีภูมิต้านทานแต่เราเป็นประเทศที่ไม่ยอมให้ติดเราไม่มีภูมิต้านทานใครจะสั่งเปิดนะเปิดประเทศให้รายได้เรากลับเข้ามาคือจากการท่องเที่ยว นะครับก็คือทั้ง AOT ทั้งพวกท่องเที่ยวทั้งหมด นะครับ อันนี้ก็คือว่าการวิเคราะห์เนี่ยในเชิงพื้นฐานแบบนี้ว่าประเทศไทยเนี่ยนะมันก็อยู่ในสภาพที่แบบว่าไม่รู้จะไปยังไงคือมันไปไม่เป็น นะครับ
ค่ะ
มันไม่รู้จะไปไหนไปเงิน QE มันก็ไม่ได้ไหลเข้ามาที่บ้านเราเลยนะไม่ได้บอกว่ามันจะไม่เข้ามานะ
ค่ะ
แต่ถ้ามันจะเข้ามา มันก็ต้องไปซื้อหุ้นนะฮะในไต้หวันนะครับในเกาหลีนะฮะในไต้หวันในจีนนะฮะหรือว่าในอเมริกานะฮะคือหุ้นที่มีคุณภาพนะฮะให้มันขึ้นนะฮะภาพแบบนี้มันจะเห็นไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งถึง การเลือกตั้งนะฮะส่วนในตลาดหุ้นบ้านเรา ผมสรุปว่ามันก็ดีแล้วฮะที่เอาหุ้นเล็กมาเล่นกันนะครับแล้วหุ้นเล็กที่เล่นกันนะครับมันก็คือ ผมก็ไม่ทราบว่ามันเป็นไงแต่ส่วนใหญ่นะที่เขาดูกันมันก็ไม่ได้มีหุ้นปั่นนะ หรือมันมีอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะฮะแต่มันก็เป็นหุ้นขนาดเล็กซึ่งมันก็เหมาะแล้วที่ตอนนี้เราจะเล่นหุ้นขนาดเล็กพอเล่นหุ้นขนาดเล็กเนี่ยถ้าเราจะเล่นหุ้นเราก็ไม่ต้องไป มายอะไรกับเซ็ตมากมายนักนะฮะเพราะหุ้นขนาดเล็กเราจะเห็นว่ามันมีการทำไฮขึ้นไปเรื่อยๆแต่การเล่นมันก็คือ มันก็บังคับให้เราเล่นด้วยเงินน้อยอยู่ดีถูกไหมครับอันนี้ผมพูดมาถึงตอนนี้แล้วก็บอกว่า มันขัดข้อง นะครับอันนี้สรุปให้ฟังตั้งแต่แรกว่าเพราะฉะนั้นภาพตลาดที่เราเห็นตรงนี้มันก็จะเป็นเหมือนกับเอาหุ้นตัวเล็กมาเล่นไปเรื่อยๆซึ่งเราก็จะต้องตรวจสอบนะว่าหุ้นตัวเนี้ย มันมีพอมีพื้นฐานไหมแล้วเราจะเล่นได้ด้วยจำนวนเงินขนาดไหนนะฮะแต่การลงทุนมากๆระดับเป็นร้อยล้านพันล้านในหุ้นขนาดใหญ่เนี่ยมันไม่เกิดขึ้นนะมันยังเกิดขึ้นไม่ได้นะผมก็สรุปว่าตลาดหุ้นตัวนี้มันก็ถูกต้องแล้วนะครับ และอันนี้คือเป็นภาพรวมอย่างวันนี้เขาเล่นหุ้นอะไรกันมานะครับ ก็ OT มันก็ rebound มา ถูกไหมครับเราจะเห็นว่าหุ้นที่มัน rebound มีมินมี AOT นะครับอันนี้เป็นหุ้น rebound นะฮะ BTS พวกนี้หุ้นที่ลงเยอะๆ CRC เป็นหุ้น rebound หมดเลยนะครับแต่หุ้นที่มันดันให้เซ็ตขึ้นทำให้ index ขึ้นตรงนี้มันเป็นหุ้นกลุ่มพลังงานคือน้ำมันแต่ volume มันไม่ขึ้นนะฮะก็แสดงว่ามันไม่ได้มีคนขายอะไรมากเพราะนั้นเซ็ตเนี่ย พูดถึงเซ็ตเร็วก็คือว่าถ้าเราวิเคราะห์จากเฉพาะเซ็ตล้วนๆคือเซ็ตต้องไปยืน 1,340 นะครับ 1,341 นะเขายืนให้มั่นคงก็คือจากค่อยๆไปค่อยๆไปโดยหุ้นอะไรฮะโดยหุ้นขนาดเล็ก
ค่ะ
นะครับแล้วก็โดยฐานการขึ้นของหุ้นขนาดใหญ่ที่ค่อยๆขึ้นนะครับตัวที่มันอยู่ที่ต่ำที่ไม่มีแรงขายอะนึกออกไหมฮะ
ค่ะ
อันนี้มันก็จะช่วยให้เซ็ตประคองประคองประคองไปไม่ถึงว่าให้มันเหมือนกับต่างประเทศเขานะฮะคือเขาขึ้นเราก็ขึ้นแต่เราไม่สามารถจะไปทำ all time high แบบเขาได้นะฮะเพราะว่าพื้นฐานไม่
อืม
support แล้วเงิน QE มันไม่ได้เข้ามา เราก็มีเงินจำกัดถ้าเราจะเล่นไปเล่นหุ้นใหญ่ไปขึ้นไปฝรั่งมันก็ขายอีกใช่ไหมครับเงินเราก็น้อยลงในสภาพแบบนี้เราก็เคยเจอมาที่
ค่ะ
PE 19แถวเซ็ต 1,650 ฝรั่งขายอย่างเดียวแล้วสุดท้ายผมก็เคยบอกว่าคุณจะไปซื้อหุ้นที่ฝรั่งแพงทำไมเดี๋ยวมันก็ลงมา111ถูกไหมฮะ แล้วมันก็ลงมาแล้วก็มาซื้อแถวๆนั้นก็ได้ใช่ไหมครับวันนี้ก็คือว่า PE เท่ากันนะฮะแต่ PE เท่ากันวันนี้แตกต่างกับ 1,600 นะฮะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามัน panic ไปนะฮะ นะครับ มัน panic ไปแล้วเพราะนั้นเนี่ยไอ้หุ้นที่มันลงมาเยอะๆลงมาเยอะมาก 80-90% นะครับ
ค่ะ
มันก็เป็นหุ้นตัวเล็กนะมันก็พยายามเอามาเล่นตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้นก็เล่นกันไปมันก็จะเป็นบรรยากาศที่แท้จริงของตลาดหุ้นไทยเป็นพื้นฐานที่จริงของตลาดหุ้นไทยก็คือว่า ตลาดหุ้นไทยก็เป็นได้แค่หุ้นเล็กๆนี่แหละนะฮะ เพราะฉะนั้นตลาดหุ้นไทยเซ็ตมันจะเป็น bullish ที่เราจะไปยึดโยงกับเซ็ตได้อีกนะ
ค่ะ
ก็ต่อเมื่อเนี่ย นะครับทุกอย่างมันเคลียร์หมดนะฮะเพราะหุ้นใหญ่ส่วนใหญ่มันต้องอาศัยนะฮะอาศัยโลกนะครับ การเติบโตของ GDP ของโลกหรือของประเทศ ดังนั้นวันนี้ผมก็คิดว่าหุ้นมันขึ้นมาก็ถูกแล้วมันเล่นก็ถูกแล้วนะที่เล่นหุ้นตัวเล็กนะครับแต่ คนก็ต้องรับผิดชอบตัวเองนะครับเพราะหุ้นตัวเล็กเวลามันขึ้นเร็วลงแรงแล้วเราไม่ขายแล้วมันคันล็อตแล้วมันจะติดแล้วติดราคาสูงไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะแต่เนื่องจากว่ามันไม่มีนักลงทุนขนาดใหญ่ระยะยาวแบบกองทุนหรือฝรั่งเนี่ยถืออยู่เพราะสภาพมันจะเป็นแบบนั้น นะครับ ก็คือถ้าจะเป็นขาขึ้นไปยืน 1,400 1,340 42แล้วกันยืนให้ได้ไม่ต้องรีบขึ้นหรอกครับนะฮะแล้วก็ถ้าดาวโจนส์มันลงน้ำมันมันลงมันก็แทกลงมาอีกนะฮะก็มารับกันแถว
ค่ะค่ะ
1,300 อีกหรือ 1,320 นะครับฝรั่งมันก็จะเอาหุ้นที่ไหนมาขายมากมายมหาศาลแต่ถ้าขึ้นไปมันก็จะขายอีกนะฮะ
อืม
ผมเข้าใจว่าแบบนั้นนะเขาพยายามจะขายออกไปให้มากที่สุดนะเพราะเรื่อง
ได้
valuation อย่างเดียวนะครับผมจะสรุปแบบเร็วๆก็คือว่าหลังจากนั้นมันก็ต้องไปทดสอบ 1,380 ก็ต้องไปยืนอยู่อีกมันเหมือนก็ขึ้นแบบบันไดนะฮะแบบขั้นบันไดอ่ะซึ่งมันก็ต้องมีเงินมาเติมเติมเติมมายิ่งสูงนะสูงด้วยหุ้นอะไร ถ้าสูงด้วยหุ้นเล็กมันก็เปราะบางนะฮะเกิดดาวโจนส์ลง500จุดเอาก็เทแห่เทขายกันมันไม่รู้ว่าหุ้นอยู่ที่ใคร
อืม
ถูกไหมครับ อันเนี้ยมันก็จะเปราะบางเพราะฉะนั้นตลาดหุ้นมันจะเป็นลักษณะแบบเนี้ยนะครับเลือกตัวเล่นเป็นรายตัวไปนะครับเราก็เห็นนะมันก็มีหลายตัวที่มันขึ้นของมันนะแต่ขึ้นมาก็คือว่า มันก็ย้อนไปเหมือนกับปี56กันนะว่าเอ้ยหุ้นเล็กมันขึ้นมันก็ไม่ได้เป็นอะไรมันก็ขึ้นของมันนะแต่สุดท้ายพอหุ้นเล็กขึ้นจบเนี่ยมันก็จะ crash ลงมานะครับ อันนี้ก็เป็นภาพกับหุ้นนะครับคราวนี้มาอยู่ที่ TFEX นะฮะ
นะคะ S50 นะคะแล้วก็ปิดท้ายด้วยทองคำสั้นๆนะเดี๋ยวค่อยไปเจาะกันช่วงบ่าย
ใช่
2นะคะ
เซ็ต50อ่ะมันก็คือเมื่อตลาดมันเป็น sideway มันก็ไม่ได้ขึ้นแรงลงแรงมันก็อาศัยแบบกระโดดขึ้นกระโดดลงตามดาวโจนส์นะบางวันก็กระโดดบางวันก็ไม่กระโดดนะวันก่อนที่ผมบอกว่าโกงอ่ะนะดาวโจนส์บวกมันไม่ขึ้นแล้วมันโดดลงถูกไหมฮะตอนเช้าเลยนะแต่วันนี้มันทำถูกไงมันโดดขึ้นไปมันก็จะมีแนวต้านนะครับ แนวต้านแรกก็คือว่าก็คือตรง 859.4 นะเป็นจุด stop loss ของคนที่เล่นสั้นและ short นะ 859.4 ไม่ถึงตอนสิ้นวันนะครับ แต่ในระหว่างวันถ้าใครจะปิดแบบนั้นตัดสินใจเองในระบบบอกว่าเนี่ยตรงนี้มันเป็นแนวต้านนะครับ
ค่ะ
859 860ตอนนี้มันเป็นแนวต้านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะขึ้นมาแค่วันเดียวแล้วก็ย่อลงไปก็ได้หรืออาจจะขึ้นต่อไปก็ได้นะเพราะมันเป็นแนวโน้มลงนะฮะแล้วมันอยู่ที่ต่ำ
ค่ะ
นะครับที่ต่ำก็เหมือนว่ายังลงก็ยังลงไม่จบนะครับการเด้งขึ้นไปก็ทำให้มันหนีการที่จะหลุด 1,300 นะครับ หมายถึงว่าเซ็ตก็จะหนีการหลุด 1,300 ไปได้มากขึ้นเรื่อยๆโอกาสที่เซ็ตจะหลุด 1,300 เนี่ยถ้ามันไม่มีมันก็จะไม่เกิด panic เนาะไหมฮะ
ค่ะ
อันนี้ก็เพราะนั้น TFEX มันก็จะเป็นกรอบ sideway นะครับเด้งมันก็เป็นเด้ง short ย่อ long นะอันนี้เขาเรียกก็ดูกรอบไปกรอบล่างสุดก็839กรอบบนก็865นะครับ ถ้าปิดสูงกว่านะครับ 859.4 อ้าวก็อาจจะไปลุ้นที่869 870นะฮะอันนี้เราจะไม่ทราบเลยเราก็วิ่งตามระบบไประบบก็คือว่าถ้าคุณ run trend มาคุณถือ short ต่อคุณเล่นรอบคุณถือ short ต่อนะฮะ แล้วก็ดู stop loss ไป stop loss ของคนที่เล่นสั้นเนี่ย นะครับก็อยู่ที่ 859.5 หมายถึงว่าตอนปิดสิ้นวัน มันก็แสดงว่ามันจะขึ้นต่อแต่ไม่อาจจะกระโดดลงอีกก็ได้นึกออกไหมฮะ มันอาจจะเป็น sideway แบบนี้ก็ได้นะครับ เพราะ volume ตลาดมันน้อยมันจะดึงไปทางซ้ายทางขวาแต่วันนี้ถือว่า volume ตลาดน้อยคราวนี้มาดูทองคำนะฮะ ต่อเนื่องนะฮะ ที่วิเคราะห์มาจากเมื่อวานว่าทองคำเนี่ยมันจะเข้าโหมดของการปรับฐานแล้วพอแท่ง engulfing นะ แล้วก็ให้ดูว่าถ้ามันหลุด 2015.41 อ่ะมันก็จะลงต่ออันนี้มันหลุดแล้วนะ ครับ
2015.41 2015.41
ใช่เมื่อคืนบางคนยังพลาดเลยไป long ที่ 2049หน่อยไปฮะ
อืม
คือถ้าเห็น engulfing แล้วมันจะต้องปรับฐานแล้วนี่การปรับฐานเราก็ดูว่าถ้ามันไม่หลุดเส้น10วัน ก็คือแถวนี้ตอนนี้มันอยู่ที่ 2,000 2,001 นะถ้ามันไม่หลุดโอเคมันก็จะปรับฐานย่อยนะฮะซึ่งมันก็ควรจะยืนไม่กี่วันแล้วก็วิ่งกลับขึ้นไปเลยนะอาจจะแค่สัปดาห์หนึ่งแล้วก็วิ่งกลับไปทำ new high แต่ถ้ามันหลุดตรง 2,000 นะเอานะคราวนี้มันก็จะลงไปกรอบล่างแล้วนะฮะกรอบล่างมันก็จะเป็น เป้าหมายของมันก็คือแถวแถว 1,940 1,940 ก็ถือว่าเป็นการปรับฐานย่อยนะที่มากที่สุดแล้วนะไม่ควรจะต่ำกว่านั้นนะครับแต่ก็จะเป็นการ sideway เป็นเดือนนะฮะกรอบก็จะเป็น 1,950 2,050 อันนี้ก็จะเป็นกรอบ sideway เป็น100จุดเนี่ยนะครับ สัปดาห์รอบหนึ่ง2สัปดาห์วิ่งรอบหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของทองคำก็คือเข้าสู่โหมดของการปรับฐาน ไม่ใช่โหมด reversal เป็นขาลงนะเพราะถ้าทองคำเป็น reversal เป็นขาลงวันตอนเนี้ย เห็น 1,800 แล้ว เร็วมากนะครับ เร็วมากนะครับถ้าทองคำ reversal เป็นขาลงนะครับสามารถลงได้นะ300เหรียญภายใน3วันนะ
โอ
อันนั้นทอ้งคำที่เป็นขาลงก็เกิดขึ้นทุกครั้งนะถ้าเป็น reversal นะ เร็วมากนะครับแต่ตอนนี้ถ้ามาถึงตอนนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าทองคำยังไม่ได้ reversal เป็นขาลง
ค่ะ
คือเราดูมาตอนนี้ก็คือ3วันแล้วก็คือว่าจังหวะตรงไหนที่จะเป็นย่อ long เราอาจจะเข้าไปล่อ long แถว 2,000 แต่ถ้ามันหลุดก็คือต้อง stop loss อยู่ดีแล้วก็หาจังหวะที่เข้าไปนะฮะแต่ผมจะบอกเองว่าวันนี้มันได้แล้ว แต่วันนี้ยังไม่ได้นะครับถ้าเล่นตามระบบวันนี้ยังไม่ได้ นะครับระบบบอกว่าให้รอก่อนนะครับให้รอที่จะเข้าไปลองในจุดที่มันจะมีการ
ค่ะ
rebound กลับขึ้นไป นะครับ
ค่ะ
ซึ่งเรายังไม่ทราบเลยว่าราคาจะแถวไหนแต่ก็อยู่ในกรอบที่ไม่น่าจะต่ำกว่า 1939 1940 ประมาณนั้นนะครับซึ่งอาจจะเป็น
ค่ะ
1970 1960 1950 ก็ได้ซึ่งอันเนี้ยมันไม่ใช่ว่ามีราคามันมีแนวรับแนวต้านก็จริงแต่มันต้องมี indicator ตัวหนึ่ง support ว่าการลงจบรอบถูกไหมฮะจากการขึ้นการลงมาจาก 2074 เนี่ยคือ 2075 เนี่ยจบรอบการลงฮะก็กำลังจะขึ้นต้องมีการ confirm
ค่ะ
นะครับก็ประมาณนี้นะ
อืม ก็ค่อนข้างจะครบถ้วนนะคะเดี๋ยวยังไงช่วงบ่ายตามต่อขอคุยเรื่องทองแล้วกันนะคะเป็นวันนี้
ครับ ได้ครับ
นะคะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพี่นิพนธ์มากๆเลยค่ะ
ได้ครับ ครับสวัสดีครับ
นะคะ ค่ะไปต่อกันนะคะที่สายถัดมานะคะฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะพอดีอินเทอร์เน็ตหลุดไปนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะมาตามกันต่อนะคะถึงมุมมองนะคะของภาพรวมของตลาดหุ้นนะคะ ในช่วงจังหวะนี้นะคะซึ่งก็ ต้องดูแนวโน้มของ ตลาดประกอบกัน สักนิดหนึ่งนะคะตอนนี้เซ็ตยังแกว่งตัวออกด้านข้างอยู่นะคะ